Python ตอนจัดการกับข้อผิดพลาด
Assert statement Assert statement เป็นตัวช่วยในการแจ้งเตือนข้อผิดพลาด โดยเราสามารถเขียนการแจ้งเตือนเองได้ วิธีการใช้งาน assert statement คือ วิธีการใช้งาน assert statement คือ พิมพ์คำว่า assert ตามด้วย condition หรือเงื่อนไขที่ต้องการ จากนั้นคั่นด้วยคอมมาตามด้วยข้อความแจ้งเตือนอยู่ใน single quote ในตัวอย่าง เขียนฟังก์ชันขึ้นมาเพื่อทำการคูณตัวแปร a และ c โดยที่มีเงื่อนไขว่า เมื่อไรที่ตัวแปร c เป็นศูนย์จะมีข้อความเตือนขึ้นมาว่า do not use zero ข้อสังเกต วิธีการทำเงื่อนไขใน assert ให้ใช้ c ไม่เท่ากับศูนย์ เนื่องจากว่าถ้า c ไม่เท่ากับศูนย์ มันจะทำการตามลำดับโปรแกรม แต่ถ้าเมื่อไรที่ c เท่ากับศูนย์ มันจะเด้งข้อความ error ขึ้นมา ครั้งแรกทำการส่งค่า a เท่ากับเก้า c เท่ากับเก้า และครั้งที่สองลองทำการส่งค่า a เท่ากับเก้าเช่นเดิม แต่เปลี่ยนค่า c เท่ากับศูนย์ เมื่อทดสอบด้วยการรัน จะเห็นว่าครั้งแรกจะได้ผลลัพธ์ แปดสิบเอ็ด หรือผลคูณของ เก้า คูณ เก้า และในครั้งที่สองจะมีข้อความ assert ขึ้นมาเตือนว่า assert c ไม่เท่ากับศูนย์ do not use zero assert error do not use zero try except คือวิธีการตรวจสอบข้อผิดพลาดโดยบ่งบอกเงื่อนไขแบบเฉพาะเจาะจง วิธีการเขียนของ try except คือ try ตามด้วยเครื่องหมาย colon จากนั้นคือ standard operation หรือการกระทำปกติ โดยในนี้กำหนดว่า x เท่ากับ int raw input ให้ทำการรับค่าจากคีย์บอร์ด โดยที่ค่าจากคีย์บอร์ดต้องมีค่าเป็น integer และให้แสดงข้อความว่า please enter number เพื่อให้ user รู้ว่าต้องทำการกรอกเลขลงไป จากนั้น except คือ error operation หรือการกระทำที่มีข้อผิดพลาด ในที่นี้คือเมื่อทำการใส่อักขระหรืออักขระพิเศษลงไป โปรแกรมจะทำการแจ้งเตือนด้วยข้อความที่กำหนดไว้ ก่อนทำการรัน โปรแกรมนี้ได้มีการเขียน break เอาไว้ เพื่อที่ว่าเมื่อ user กรอกเลขลงไป โปรแกรมจะหยุดการทำงานทันที ลองทดสอบด้วยการรัน ครั้งที่หนึ่งลองใส่ A ซึ่งไม่ใช่ตัวเลข โปรแกรมจะทำการฟ้องขึ้นมาตามที่เราตั้งค่าไว้ ครั้งที่สองลองใส่ค่าตัวเลขคือ หนึ่ง โปรแกรมก็จะดีดออก ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Python ตอนจัดการกับข้อผิดพลาด